พี่เน่งกุ๊กสวยไหม
แป๊บนึงนะกุ๊กคือพี่ขับรถอยู่อะ
อีกทีนะพี่เน่งกุ๊กสวยไหม
สวย คันเนี่ยสวยเลย New NissanALMERA ขับสนุก แถมยังเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบ ทั้งสวย ทั้งแรงอีก
กุ๊กถามว่ากุ๊กสวยไหม
เฮ้ยเยอะจริง
นี่พี่หาว่าหนูเยอะเหรอ
เปล่าเปล่าเปล่าพี่พี่หมายถึงว่าพื้นที่ภายในโดยสารน่ะ คือเขาเยอะจริง แถมยังแบบกว้าง แล้วก็สบายด้วยเห็นไหมล่ะกุ๊ก กุ๊ก คือหนูอะสวยอยู่แล้ว แค่พี่อะอยากให้หนูรู้ไง ว่าเจ้าของรถดีๆ อย่าง New NissanALMERA คันเนี้ยเป็นของหนูนะ
แล้ว New NissanALMERA แรงจริงจัดให้คันนี้ ก็พร้อมเป็นของทุกๆคนนะ Yes Nissan.